สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะมีขึ้น เจ็ด สิงหาคมนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่จะชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทยและการเมืองไทยนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าตราบใดที่ทหารยังคงครองเมืองหรือมีอำนาจอยู่นั้น ประเทศไทยก็คงไม่มีอนาคตที่ดีแน่นอน แต่อย่างน้อยนะครับการลงประชามติหรือการออกเสียงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้ก็จะเป็นการคลี่คลายปมขัดแย้งได้เปราะหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะคลี่คลายไปอย่างไรก็คงต้องดูวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ การออกเสียงประชามติในครั้งนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มการเมืองพรรคการเมืองต่างๆที่เคยให้การสนับสนุนเผด็จการคสช.นั้นก็ดูจะมีความเห็นที่แตกต่างกันค่อนข้างมากในขณะนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมายืนยันโดยส่วนตัวว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อันนี้ก็จะนำไปสู่ การที่จะทำให้คนที่ไม่รับร่างจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็เริ่มเห็นมากขึ้นนะครับ ฝ่ายที่เห็นด้วยคุณพิสิทธิ์ก็มีฝ่ายที่สนับสนุนคุณสุเทพเทือกสุบรรณแม้ว่าจะลาออกจากพรรคไปแล้วก็ยังมีนะฮะ แล้วก็คงที่จะให้มีการสนับสนุนร่างด้วยเหมือนกันในส่วนของฝ่ายที่สนับสนุนคุณสุเทพนะครับ ก็น่าติดตามแล้วก็น่าวิเคราะห์กันต่อไปอย่างอย่างมากเหมือนกันวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะฮะที่เคลื่อนไหวแล้วก็จัดกิจกรรมทางการเมืองอย่างชัดเจนมากในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นสมาชิกคนหนึ่งในกระบวนการประชาธิปไตยใหม่นะครับ คุณแมนปกรณ์หรือว่าคุณปกรณ์อารีกุลนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ ขอบคุณนะครับที่พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ ทางกลุ่มเองเคลื่อนไหวก็คือการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญโอกาสของการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญณ ณวันนี้เนี่ยมีมากขึ้นแค่ไหนอย่างไร ถ้าวิเคราะห์ต่อจากการที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาไม่รับร่างรัฐธรรมนูญด้วยครับ
ครับผม จริงๆข้อมูลที่เป็นทางการเนี่ยนะครับจาก Wall Street Journal ซึ่งได้สำรวจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็คิดว่า
ครับ
น่าจะมีผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมครับ
แล้วก็ ในจำนวนนี้นะครับ มีคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะโหวตเยสเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็มีคนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ
ในการมีคนที่บอกว่ากล้าที่จะโหวตโนเนี่ยแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้เหรอฮะครับ
ครับ
อืม
แต่แต่ตรงนี้เนี่ยทาง Wall Street Journal เขาก็ได้วิเคราะห์ว่า อันนี้เป็นสัญญาณที่ ร่างรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ผ่านเพราะว่า เวลาคนที่ไปสำรวจเนี่ยนะครับกับประชาชนแล้วเขาบอกว่าไม่กล้าตัดสินใจเนี่ยส่วนใหญ่คนเหล่านี้เนี่ยน่าจะโหวตโนแต่ว่าเขาไม่กล้าพูดออกมานะครับ
ครับ อืม อืม อ๋อครับครับ
ว่าด้วยกังวลว่าอาจจะเป็นความผิดหรือว่าอาจจะ ถูกจับกุมได้นะฮะ
อืมอืม
ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคะแนนที่โหวตโนนะครับ
อืมครับ
นี้ ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลที่เราลงพื้นที่นะครับแล้วก็สำรวจความเห็นของประชาชนอย่างคือกระบวนการประชาธิปไตยใหม่เราเนี่ยก็ไม่ได้
อืม
เคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวแล้วก็มีการส่งคนไปพูดคุยกับพี่น้องกับชาวบ้านกับประชาชนในจังหวัดต่างๆนะครับ
ครับ
หลายเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเราก็มีคนที่ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องก็พบว่า เราเราเชื่อว่านะครับในในภาคเหนืออีสานลงมาถึงภาคกลางตอนบนเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะโหวตโนนะครับ
อืม ครับ
ในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็อาจจะก้ำกึ่งแต่ว่าสุดท้ายเราเชื่อว่าที่กรุงเทพเนี่ยโหวตโนน่าจะชนะนะครับ
อืม
ส่วนตั้งแต่ภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีราชบุรีลงไปเนี่ยนะครับจนถึงสงขลาเนี่ยนะครับก็ อาจจะเป็นภูมิภาคที่โหวตเยสน่าจะชนะนะครับ
อืม
อันนี้ก่อนที่คุณอภิสิทธิ์จะจะออกมานะครับ
อ๋อครับ
ในส่วนของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เราก็มองว่าก้ำกึ่งนะครับ
อืม อืม
เมื่อเมื่อพิจารณาส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทั้งประเทศนะครับก็คิดว่าถ้ามีผู้ออกไปใช้สิทธิ์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคะแนนโหวตโนน่าจะ
อืม
ชนะโหวตเยสครับผมอันนี้คือจากการประเมินนะครับล่าสุด
อืม ครับครับอืม
เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วครับพี่จอม
อืมครับครับที่กรณีที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย คิดว่าจะทำให้คนที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในเอ่อ สงขลาขึ้นไปถึงชุมพรน่ะจะจะจะมากขึ้นไหมครับหรือว่ายังคงยังคงรับอยู่เป็นส่วนใหญ่ครับ
จริงๆแล้ว เราลงพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะฮะจอมครับแล้วก็
อืมอืม
ก็พบว่าคนใต้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันอย่าง คือคือเป็นไปตามสถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์เลยก็คือ
อืม
เมื่อมีการแยกกันนะครับเป็นสองสายระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ยนะครับก็พบว่า
ครับ
คนใต้ที่อาจจะไปทางคุณสุเทพเนี่ยก็มีนะครับไปทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็มีท
อืม ครับ
ีนี้เนี่ย เราก็ได้พบว่า คนส่วนใหญ่ที่เป็นคนใต้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะโหวตอะไรเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอาจจะณขณะนั้นเนี่ยนะอาจจะรอดูคุณอภิสิทธิ์ทีนี้พอคุณอภิสิทธิ์ออกมาพูดแบบนี้ผมว่ามีผล
ครับ อืม
นะครับต่อคนใต้ พอสมควรนะครับในการที่อาจจะ
อืม
เลือกที่จะโหวตไม่รับร่างเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็
ครับ
หรืออย่าง อย่าง เลวร้ายที่สุดก็คืออาจจะเลือกที่จะไม่ไปโหวตนะครับก็คือเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจก็คือมีความสับสนว่าตกลงแล้วแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่เพราะว่าโอเค
อืม
ถึงแม้ว่าคุณอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคจะแถลงแต่ท่านก็บอกว่าแถลงในนามส่วนตัวใช่ไหมครับทีนี้
ครับ
ผมคิดว่าแรงผกผันอย่างหนึ่งนะครับของของคนใต้ก็คือว่า ถ้าคุณชวนหลีกภัยนะฮะหรือว่าสสนะครับในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับมีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ครับ
อืม
เช่นในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆสี่วันห้าวันเนี่ยนะครับมีการ ระดมหรือประสานงานกันเพื่อให้คะแนนโหวตเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีอาจจะมีผลได้ ต่อต่อการไปลงคะแนนของประชาชนในคูหาเลือกตั้งอันนี้ผม
ครับ
ผมผม ประเมินจากการที่เป็นคนใต้ด้วยแล้วลงพื้นที่ด้วยนะคือค
อือฮึ คืรับ
อหัวคะแนนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขามีอยู่ทุกหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเขาเขาสั่งกันจริงๆว่าเฮ้ย คนจะต้องช่วยหัวหน้าอภิสิทธิ์นะในการที่จะไม่รับร่างแบบนี้ฮะก็ก็อาจจะมีผลได้นะครับ
อือฮึ อืม ครับ
แบบแบบคือตัวเลขก็จะออกมาแบบมีนัยสำคัญ
อือฮึ
นะครับแต่ถ้า อีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณสุเทพสั่งเหมือนกันนะฮะหรือว่าหัวคะแนนที่เป็นทางฝั่งของ คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ไปยอมคุณสุเทพในช่วงท้ายเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะออกมาโหวตเย่ได้คือคือคนใต้ตอนนี้
ช่วงลุ่มดอนดอน มีการ ปกครองมีการเลือกตั้งมีการปฏิวัติรัฐประหาร
ที่ตัดสินใจแล้วเนี่ยนะครับ เป็นกปปสเต็มตัวเนี่ยก็มีแต่ผมเชื่อว่าจำนวนไม่ไม่ได้เยอะถึงขั้นที่จะ
ยึดอำนาจ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่หลายฉบับ บางฉบับ
ครับ
แบบเป็นมากของคนภาคใต้
ก็ใช้ได้หลายปี บางฉบับก็ใช้ได้แค่ปีสองปี
อือฮึ ครับ ครับ ระหว่างบทบาทหรือว่าอิทธิพลของคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ย สองคนนี้ใครมีอิทธิพลต่อคนภาคใต้มากกว่ากันครับ
อืมผมคิดว่าน่าจะพอๆกันนะฮะน่าจะ
อ๋อครับ อือฮึ
เพราะว่า
อืม
เอาเข้าจริงเนี่ย คุณสุเทพเนี่ยอาจจะ สามารถเอ่อเขาเรียกมีผลต่อถ้านับเป็นจังหวัดนะฮะจังหวัด
ร่างรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
ฉบับใหม่
ชุมพรนะครับอันนี้เราเราไปไล่เช็คดู
ร่าง ฉบับของท่านมีชัยฤชุ
สสประชาธิปัตย์ที่เข้าไปร่วมกับกปปสเนี่ยก็จะมีชุมพร
ซึ่งพวกเรา
ครับ
ประชาชนจะได้มีโอกาสมี
สุราษฎร์นครสงขลา
อือฮึ
ส่วนร่วม
ครับ
ไปแสดงประชามติกัน
ในขณะเดียวกัน
ในวันที่เจ็ดสิงหาคม
ทางฝั่งอันดามันเกือบทั้งหมดเนี่ยผมก็คิดว่าก็น่าจะยังคง
สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ผมก็ตัดสินใจแล้ว
อยู่กับ ทางคุณชวนซึ่งก็
จะไปลง
อืม
น่าจะชัดเจนว่าก็คงเป็นฝั่งคุณอภิสิทธิ์นะครับ
ประชามติ และผมตั้งใจแล้วว่าผมจะ
อือฮึ
หรือเราจะสังเกตเช่นสสแบบคุณนิพิษอินทรสมบัตินะครับซึ่งเป็นรอง
ไปลง ประชามติ รับ รัฐธรรมนูญ
ครับ
หัวหน้าพรรคก็เป็นสสพัทลุงนะครับคุณ
วัน
คนที่อาจจะ ดูไปทางฝั่งคุณสุเทพที่อยู่ที่จังหวัดตรังก็คือคุณสาธิตนะครับซึ่งก็ จังหวัดตรังเนี่ยก็คงก็คงผมคิดว่าคนสู้คนคุณชวนไม่ได้แต่ว่าประเด็นก็คือว่าพี่จอมกปปสเนี่ย ชุมพรสุราษฎร์นครสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดนี้เนี่ย สี่จังหวัดนี้น่าจะเป็นคะแนนเสียงแบบ ครึ่งหนึ่งนะฮะของภาคใต้น่าจะเกินครึ่งนะครับ เอ่อน่าจะมีคะแนนเสียงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่าสามล้านคะแนนซึ่งก็ ฝั่งเนี้ยก็คือ คือคุณสุเทพ แล้วก็สสอดีตสสในในเครือที่เข้าไปร่วมกับกปปสเนี่ยนะครับก็ก็อยู่ในจังหวัดเหล่านี้ครับเขามี
อือฮึ
เขาเรียกอะไรอ่ะ จริตทางการเมืองหรือรสนิยมทางการเมืองสองแบบก็คือเขามองว่า
อืม
คุณสุเทพเนี่ยเป็นเป็นพรรคพวกกันเป็นเหมือนกับ
อืม
เป็นเหมือนกับพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสุเทพหรือลูกพี่เทพนะกำนันสุเทพว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะไปทางนั้นแต่ในในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็น เป็นอะไรเป็นความหวัง
อืม
เป็น คนรุ่นใหม่ที่เขาเอ็นดูคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมามาตั้งแต่แบบ
อืม อืม
คุณอภิสิทธิ์ยังอายุน้อยๆจนมาเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
ทีนี้เนี่ยพอระหว่างลูกพี่ที่เป็นพรรคพวกกับ น้องมาร์คซึ่ง เป็นความหวังของเรามาตลอดเป็นคนรุ่นใหม่เป็น
ครับ
อยากคนใต้อยากจะเลือกคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งผมผมคิดว่าคนใต้ก็อยากจะเลือกแบบนั้นนะครับ
อืม
แต่สองคนนี้ดันมีความเห็นไม่เหมือนกันในเรื่องร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ครับ
วันนี้มันภาวะสับสนแน่นอนนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่าคนจะตัดสินใจยังไงเนี่ยนะครับผมก็ยังคิดว่า ในพื้นที่เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญนะครับสสในพื้นที่หรือว่าหัวคะแนนในพื้นที่ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับกับคะแนนเสียงกับประชาชนเนี่ย
อืม
มันมีความอ่อนไหวในช่วงท้ายๆได้ว่าถ้าเขาสั่งไปยังไงแต่ว่า วันนี้ถ้าเป็นคนที่ เป็นคนรุ่นใหม่หน่อยนะครับแล้วฟังคุณอภิสิทธิ์พูดแบบนี้เนี่ยครับแล้วแล้วแล้วเป็นการฟังอย่างตั้งใจนะฮะผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์แถลงเมื่อสองวันก่อนเนี่ยในเชิงของเนื้อหาสาระเนี่ย
อืม ครับ
ในประเด็นว่าทำไมเราถึงไม่ควรรับร่างเนี่ยผมคิดว่ามันมันก็คล้ายๆกับที่ประชาธิปไตยใหม่แถลงหรือว่ามีเวทีวิชาแถลงตลอดมาคือในเชิงเนื้อหาสาระเนี่ยมันรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาประเทศไทยได้จริงๆใช่ไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่แบบแบบอายุสามสิบลงมาแล้วเป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์เท่าที่ผมเช็คกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ดู
อืม
อย่างผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับ Facebook ในใน Facebook เนี่ยก็จะมีคนที่อาจจะเป็นสจรุ่นใหม่ๆนะครับ หรือเป็นคนที่ทำงานให้พรรคประชาธิปัตย์รุ่นใหม่ๆเลยเนี่ยผมก็เห็นเขาก็ขานรับก็คือเห็นด้วยกับคุณอภิสิทธิ์นะครับหลายคนก็โพสต์ Facebook เลยว่า ในเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย เห็นด้วยตามที่หัวหน้าอภิสิทธิ์แถลงมาแบบนี้ครับนี่ก็คือ น่าจะน่าจะเป็น ตัวหนึ่งที่ชี้วัดได้ว่า ตอนนี้ถ้าเป็นคนประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็โตมากับยุคที่อยากจะรีฟอร์มพรรคประชาธิปัตย์แบบใหม่โดยมีคุณอภิสิทธิ์เป็นแกนกลางก็น่าจะอันนี้น่าจะฟังคุณอภิสิทธิ์ก็คือไม่ไม่รับร่างนะครับ
ครับ ว วิเคราะห์อย่างไรการการที่คุณอภิสิทธิ์ออกมา แสดงท่าที ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มติพรรคก็คือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยในโค้งสุดท้ายสิบวันก่อนที่จะมีการทำประชามติฮะมีนัยยะทางการเมืองมีเกมการเมืองอะไรซ่อนเร้นอยู่ไหมฮะหรือมองอย่างไร
เอ่อคุณอภิสิทธิ์พูดอยู่ สองประเด็นสำคัญใช่ไหมครับก็คือเรื่องเนื้อหานะครับกับเรื่อง
อือฮึ ครับ
หลักการหรืออุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์
อือฮึ
ซึ่งผมคิดว่าโอเคเรื่องเนื้อหาเนี่ย ถ้าทำการบ้านหน่อยเนี่ยก็ก็จะใครๆก็มักจะพูดเนื้อหาแบบนั้นนะครับ
ครับ
แต่เรื่องหลักการไว้ที่คุณอภิสิทธิ์อ้างถึงก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็คือพรรคที่จะต้องยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย
อือฮึ
หรือมั่นในหลักการการเมืองระบบรัฐสภาโอเคเอาล่ะในในช่วง หลายสิบปีหลังสุดเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์อาจจะ ตัดสินใจอะไรที่ที่ละเมิดหลักการ อยู่หลายครั้งนะครับแต่ว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับในช่วงเวลาเนี้ย
ครับ
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ หรือคุณอภิสิทธิ์รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันจะเป็นการที่คุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยถอยห่างจากหลักการประชาธิปไตยมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะ
อืม ครับ
คือไปยอมรับให้มีสวที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยโหวตเลือกนายกได้นะฮะ
อือฮึ
อันนี้เป็นประเด็นผมว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับไม่ว่าใครจะวิจารณ์ว่าเนี่ยเป็นเรื่องของนักการเมืองยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ยอมให้สวที่มาจากการแต่งตั้งทั้งหมดโหวตเลือกนายกได้เนี่ยนะครับก็เท่ากับยอมรับแล้วว่าประเทศนี้ไม่ต้องปกครองโดยระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทน
อืม
นึกออกนะฮะ
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่
อือฮึ
ซึ่ง คุณอภิสิทธิ์ก็พูดแถลงตามหลักการนั้นอย่างที่สองก็คือว่า <coughs> ถ้าพูดแบบวิเคราะห์แบบ แบบ ไม่ให้ความชอบธรรมกับคุณอภิสิทธิ์เลยก็คือ พรรคประชาธิปัตย์นะครับหรือคุณอภิสิทธิ์อาจจะต่อรองแล้วก็ได้ว่าถึงแม้ว่า นะครับหลังเลือกตั้งและมีสวที่คสช.แต่งตั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย นะครับแต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีทางที่จะได้เป็น แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ไม่มีทางที่จะเป็นนายกนะครับคสช.จะ ไม่ไม่ confirm ว่า เลือกตั้งแบบนี้นะครับสวสรรหาแบบนี้แล้วคุณอภิสิทธิ์จะได้เป็นนายกนะครับ
อืม
เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องไปสู้ในในสนามเลือกตั้งให้ให้พรรคประชาธิปัตย์มีคะแนน จำนวนหนึ่งมากพอที่จะมาจับกับพรรคสวด้วยใช่ไหมฮะอย่างที่เราเคย
อือฮึใช่ครับ
วิเคราะห์ไปนี้ว่าสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันคือพรรคคสช.งั้นเมื่อเมื่อต่อรองไม่ได้ confirm ไม่ได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เองจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าคุณอภิสิทธิ์จะได้เป็นนายกก็ไม่มีผมว่าก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรที่
อือฮึ ครับ
ที่พรรคประชาธิปัตย์หรือคุณอภิสิทธิ์จะไปเคลื่อนไหว สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
อืมนอกเหนือจากเรื่องของการวิเคราะห์ในเชิงในในเชิงการเมืองแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของ ความล้มเหลวหรือความผิดพลาดหรือว่าปัญหาปากท้องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนไทยในตอนนี้เนี่ย มันมันส่งผลแค่ไหนก็คือว่าตอนนี้เนี่ยผลการบริหารประเทศการเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารสองปีที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มคนกปปสหรือคนใต้ส่วนใหญ่เนี่ย รู้สึกได้ถึงความผิดพลาดนี้ไหมครับ รู้สึกได้ถึงปัญหานี้ไหมครับ ที่รัฐบาลคสชอยู่แล้วก็นำมาซึ่งปัญหาปากท้องปัญหาการทำมาหากิน ปัญหาความ ยากแค้นในการทำหากินเนี่ย อันนี้จะส่งผลแค่ไหนหรือ หรือยังไม่รู้สึกหรือยังคงเฉยๆหรือยังคงเห็นว่าเฮ้ยดีแล้วกำลังบ้านเมืองกำลังสงบเรียบร้อยกำลังจะไปนำไปสู่การปฏิรูป คิดว่าผลที่จะเกิดขึ้นในเรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ยจะมีผลแค่ไหนกับการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในกลุ่มคนใต้และกปปสครับ
ผมผมคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจใครๆก็รู้สึกครับ <laughs> คือคือคนใต้ที่เคยกรีดยางเนี่ย
อือฮึ <chuckles> อืม
ในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเราบอกเราจะเอาร้อยยี่นะครับตอนนั้นราคายางโลแปดสิบเก้าสิบใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยโลณวันนี้ห้าสิบบาทนะครับแต่ว่า
อืม
มันเคยหลุดลงไปถึงแบบไม่ถึงสามสิบโดยที่
ครับ
รัฐบาลเนี่ยไม่ได้ มีท่าทีว่าอยากจะแก้ปัญหานี้เลยนะครับโยนความผิดให้รัฐบาลที่แล้วนะครับบอกว่าเป็นกลไกตลาดราคาโลกนะครับอยากได้แพงๆไปขายดาวขายดาวอังคารอยู่นะฮะ
อือฮึ อือฮึ
อันเนี้ยเป็นใครใครก็รู้สึกครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเขาอยากจะให้รัฐบาลนี้ออกไปเร็วๆโดยการ
อือฮึ
ผ่านหน้ารัฐธรรมนูญนะครับอันนี้คือความรู้สึกก่อนหน้านี้
อืม
แต่ว่า เมื่อมีประเด็นดีเบตในเชิงเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อคุณอภิสิทธิ์ออกมาพูดแบบนี้ผมว่าคนกลุ่มนี้ที่รู้สึกว่ารัฐบาลนี้อยู่มาสองปีเศรษฐกิจ แย่ลงทุกวันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
คนกลุ่มนี้เป็นคน ที่น่าจะเปลี่ยนนะครับมาโหวตโนหรือหรืออาจจะไม่ออกไปโหวตนะครับ
อืมครับ
ที่ภาคใต้นะฮะ ผมผมคิดว่า แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคนใต้เนี่ยปากแข็งนะครับแล้วก็
<chuckles>
<coughs> คนใต้เนี่ยไม่ยอมเสียฟอร์ม
ใช่ครับ
ครับ คนใต้เนี่ยรู้สึกว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยคือพรรคของเราคนของเราอะครับคุณสุเทพเป็นพรรคพวกกัน
อือฮึ
ซึ่งซึ่งก็ยอมที่จะกลืนเลือดนะผมว่าคนใต้เนี่ยยอมที่จะกลืนเลือดก็คือ
อืม
ไม่รู้ล่ะนะครับต่อให้เราเนี่ยลำบากนะครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแต่ว่า ก็ไม่อยากให้ทักษิณกลับมานะครับ
อืม
แล้วไปไปไปมีความเชื่อว่าถ้าโหวตโนเนี่ยคุณทักษิณจะกลับมานะฮะก็เลย
ครับ
ยังยังเป็นผมเนี่ยคิดว่าต่อให้ราคายางแบบ
<chuckles>
กิโลละสิบกว่าบาทเนี่ยนะฮะ
อืม
คนคนส่วนเนี้ยนะครับก็ยังก็ยังอาจจะไม่เปลี่ยนใจนะอันนี้อาจจะเป็นเรื่อง
อืม
ที่ ที่ย้อนค่อนข้างย้อนแย้งนะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็น ถ้าเป็นสวนยางก็จะเป็นกลุ่มเจ้าของสวนพี่จอมเจ้าของสวนยาง
อือฮึ
ซึ่งซึ่งมีเงินเก็บนะครับ
อือฮึ
มีสินทรัพย์นะครับมี เป็นชนชั้นกลางที่มีถ้าพูดแบบ ในเชิงสังคมศาสตร์ก็คือถือครองปัจจัยการผลิตนะมีมีความมั่นคงในชีวิตแต่ว่าถ้าเป็นคนกรีดยางที่รับจ้างกรีดยางนะครับหรือเป็น คนกรีดยางรายย่อยที่มีที่ดินไม่เกินไม่เกินห้าไร่นะฮะ
อือฮึ
คนกลุ่มนี้ผมมาเปลี่ยนใจได้นะครับแล้วก็
อืม
จากการลงพื้นที่นะพี่จอบวันนี้พูด ถ้าพูดไปก็เดี๋ยวจะแหวกหญ้าให้งูตื่นแต่ผมคิดว่า คนใต้กลุ่มที่จะออกมาโหวตโนเนี่ย รวมๆแล้วคะแนนเสียงเนี่ยน่าจะมากกว่าคะแนนโหวตโนเมื่อปีห้าสิบ ครับ
ครับ อีกประเด็นหนึ่งหรือวาทกรรมหนึ่งก็มีการพูดกันออกมาเหมือนกันอย่างกลุ่มกปปสบางคนนะฮะออกมาบอกว่า ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญก็เพื่อที่จะให้คสช.อยู่ต่อแล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปประเทศให้ได้เพราะว่าหลายเรื่องยัง ค้างๆเหลือเกินเพราะงั้นน่ะไม่รับร่างนี้ก็เพื่อให้คสช.ให้คสช.มีแนวคิดในการปฏิรูปประเทศให้มันชัดเจนขึ้นอันนี้อันนี้มันจะเป็นผลอย่างนั้นไหมฮะ
ครับ โอ้ไม่มีทางหรอกครับพี่จอม
อืม
ยิ่งถ้าถ้าคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยนะครับเป็นคนคนเดียวกันกับที่ออกเข้าไปให้ความเห็นในเวที ร่างรัฐธรรมนูญนึกออกไหมฮะ
อืม
ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาร่างกันมาคุณมีชัยร่างมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับใช้เวลาร่างเนี่ย เกือบครึ่งปีแล้ว
อืม
มากกว่าครึ่งปีแล้วนะฮะแล้วก็ปล่อยร่างเนี่ยให้ความเห็นมาเนี่ยนะครับ สามสี่ เดือน นึกออกไหมฮะทำไมคุณไม่พูดตั้งแต่สัปดาห์แรกล่ะ
ครับ อืม
ว่า ไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับให้คสช.คุณต้องพูดเลยเพราะว่า
อืม
ตัวคุณเองเนี่ยนะครับหรือคสช.เองเนี่ยนะครับหรือกลทเองเนี่ยเขาก็บอกว่า เอากลไกของการปฏิรูปประเทศไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญพี่จอม
ครับ
ใช่ไหม แต่วันนี้พอช่วงท้ายๆมีความกังวลว่าโหวตโนจะชนะนะครับ เอ่ออาจจะยกระดับไปถึงขั้นประชาชนไม่พอใจคสช.นะครับเรียกร้องให้คสช.ลาออกคุณกลับมาหาทางลงให้สัมภาษณ์เพื่อที่จะหาทางลงให้คสช.อันเนี้ย ถ้าติดตามการเมืองหน่อยนะครับคิดสักนิดนึงเนี่ยเป็นประเด็นการเมืองล้วนๆนะไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มคนที่อยากจะปฏิรูปประเทศจริงๆหรอกนะครับกลุ่มคนที่อยากจะปฏิรูปประเทศจริงๆเนี่ยเขาน่าจะ
อ๋อครับ
สรุปบทเรียนได้แล้วนะครับผมคิดว่าอันนี้ต้องให้ความเคารพหรือให้เครดิตต่อ
อืม
พี่ๆนะครับนักพัฒนาเอกชนนะครับ เอ็น จี โอ หลายคนที่ถึงที่อยากจะปฏิรูปประเทศแล้วออกไปร่วมกับกปปสหรือกปทในช่วงก่อนหน้านี้วันนี้สองปีผ่านไป
อืม
ปฏิรูปอะไรไม่ได้
อืม
ความเคลื่อนไหวในเรื่องของการปฏิรูปด้านพลังงานนะฮะ
อืม
หรือการปฏิรูปเรื่องที่ดินแบบนี้ผมคิดว่าน่าสนใจมากเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีใคร คาดหวังแล้วว่าคสช.อยู่แล้วเขาจะปฏิรูปอะไรได้นะครับและกลุ่มคนเหล่านี้นะครับที่กลับมายืนข้างกระบวนการประชาธิปไตยโดยการโหวตโนนะครับ
อืม อืม
คุณคนแบบพี่ประสิทธิ์ชัยหนูนวลนะครับโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่นะฮะ
อืม
คนแบบเครือข่ายประชาชน สี่สิบสาม องค์กรนะพี่จอม
ครับครับ
ที่ออกไปประกาศโหวตโนที่ธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่าน หลายคนครับ <coughs> เคยสนับสนุน กปปสนะอันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมาแต่ว่าวันนี้เขาก็ โอ้ผม หลายคนก็เอ่ยปากนะครับว่าการเข้าร่วมกปปสแล้วทำให้มีการรัฐประหารเนี่ยคือความผิดพลาดของเขานะเขาต้องเขาต้องขออภัยแต่วันนี้เขาเขาเข้าใจแล้ว
อืมครับ ครับ อือฮึ
คนที่บอกว่าโหวตโนให้คสช.อยู่ต่อเพื่อปฏิรูปประเทศเนี่ยเป็นเป็นประเด็นทางการเมืองแล้วแล้วเห็นแก่ตัวมากนะครับผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วหลายคนเนี่ยผมก็
อืม อือฮึ ครับ
รู้จักมาคุ้นมาก่อนนะครับ
อืมอืมครับทีนี้ เอ่อมองข้ามช็อตช็อตไปอีกนิดหนึ่งถ้าหากว่าร่างผ่านนะฮะ น้องปกรณ์เองคิดว่าควรที่จะสนับสนุนให้พรรคการเมืองทั้งหลาย ลงสมัครรับเลือกตั้งตามกติกาที่ ไม่เป็นประชาธิปไตยนี้ไหมครับอันนี้คือกรณีที่ร่างผ่าน คิดอย่างไรฮะอย่างเพื่อไทยประชาธิปัตย์หรือพรรคการเมืองทั้งหลายที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
ผมผมคิดว่าคง ครับครับก็ไม่ควรครับผมว่าเราก็ควรปฏิเสธนะที่
อืม อืม
ทั้งคุณอภิสิทธิ์ทั้งพรรคเพื่อไทย หรือ
อืม
พรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคชาติไทยคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเหมือนกันก็ออกมาให้เห็นว่า
ครับ
ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทีนี้พอเราไม่เห็นด้วยแม้ว่าร่างจะผ่าน
อืม อ่าฮะ
เนี่ยนะครับแล้วเราไปลงเลือกตั้งเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่ามันคง คงไม่
อืม ใช่ครับ
ไม่มีสปิริตนักใช่ไหม
อืมฮึอืม
คืออย่างอย่างผมเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวนะฮะนี่ตอบโดยส่วนตัวก่อนถ้ารัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยนะครับ
อืมฮึ
ผมก็ไม่ยอมรับคนกลไกหลายอย่างที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแน่นอนนะครับ
อืมครับ อืมฮึ
อ่าผม แต่ผม ยอมรับการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ของประเทศคุณจอมนี่คือ
อืมฮึ
นี่คือระบบประชาธิปไตยแบบเสียงข้างมาก
อืมฮึ อืม
คนส่วนใหญ่ที่ออกไปโหวตนะ
ครับ
เขาอยากให้มันผ่านนะครับ รัฐธรรมนูญบังคับใช้แต่ว่าในขณะเดียวกันผมซึ่งกติกาบอกว่า ใช่ไม่เห็นชอบเห็นชอบกับไม่เห็นชอบใช่ไหมครับผมเป็นคนไม่เห็นชอบแต่เมื่อคนส่วนใหญ่เห็นชอบรัฐธรรมนูญบังคับใช้เนี่ย ผมก็คิดว่าผมก็ยังมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะออกไปคัดค้านนะครับการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ ในประเด็นต่างๆรายย่อยนะเรื่องสิทธิชุมชนเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับถ้า
อืม อืมฮึ
จะมีการสร้างโรงไฟฟ้านะครับโดยที่ ให้ ความเห็นชอบเพราะว่ามันชอบทำตามรัฐธรรมนูญร่างกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
ผมก็ผมยังคงต้องใช้สิทธิ์คัดค้านเหมือนเดิมนะครับผมจะ
อืมฮึครับ ครับ แต่ที่ความต้องการก็คือยังไงก็คือให้ทั้งสองพรรคใหญ่ถ้าหากว่าร่างผ่านบอยคอตการเลือกตั้งไปเลยอย่างนั้นไหมฮะ
คือ จะไปพูดว่าให้บอยคอตการเลือกตั้งเนี่ยนะครับคือคือแบบนี้ฮะพี่จอมถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าประเทศนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหาประเทศได้เนี่ยยังต้องมีการเลือกตั้งแต่ถ้าเลือกตั้งในกติกาไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ
อืมฮึ
เราก็ไม่ควรเข้าร่วมใช่ไหมแต่ไอการไม่เข้าร่วมเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่าเดิม หรือไม่เช่นในสภาเนี่ยจะเต็มไปด้วยสสที่ที่เป็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะถ้าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยไม่ลงเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่ครับ อืมฮึ
มุมหนึ่งเนี่ยคนที่เขาชอบแบบนี้โอเคนี่เป็นการปฏิรูปการเมืองแล้วนะครับเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ไม่เข้าสภาแล้วนะครับเราได้เลือกพรรคใหม่ๆ
อืมฮึ
แต่ว่าพรรคใหม่ๆ ที่จะเป็นผู้แทนภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะถ้ามันผ่านผมก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยก็ยัง ผมเนี่ยคิดว่า เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ไม่ควรลงเลือกตั้งถ้ารัฐธรรมนูญผ่านนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ ไม่อยากจะให้ทำให้การไม่ลงเลือกตั้งของประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยมันทำให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่าเดิม
อือฮึ
นะฮะคือ คือไม่ไม่อยากให้ ตอนรัฐธรรมนูญผ่านแล้วเพื่อไทยประชาธิปัตย์มันลงเลือกตั้งแล้วถ้าสถานการณ์มันแย่ไปกว่าเดิมเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เป็น
อือฮึ
สถานการณ์แบบนั้น
ครับ อือฮึอืมครับก็คงต้อง
ก็ยังกังวลอยู่ยังกังวล
<laughs> ครับ
พูดแบบคือสมมติว่า พี่จอมนึกออกไหมเราบอกเอ้ยประชาธิปัตย์เพื่อไทยพี่ไม่ต้องไปลงเลือกตั้ง
อะฮะ อะฮะ
แต่ว่า พอบอยคอตปุ๊บ <coughs> กลายเป็นการปกครองแบบรัฐบาลเผด็จการสมบูรณ์แบบรัฐสภาเผด็จการสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็ในเชิงรูปธรรมอ่ะผม
<chuckles> อืม ครับ อือฮึ
ผมก็เห็นอยู่ว่าถามันแย่ไปกว่าเดิมเนี่ยโอ้เราก็คงหนักใจเหมือนกันนะฮะ
อือ้ฮึ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าในส่วนของอ่าทางขบวนการประชาธิปไตยใหม่ก็เตรียมยุทธวิธีหรือว่าเตรียมประเด็นไว้ทั้งในแง่ของผ่านและไม่ผ่านไว้แล้วใช่ไหมฮะว่าควรจะเคลื่อนไหวกันอย่างไรถ้าหากกรณีไม่ผ่านและถ้าหากกรณีผ่านก็จะเป็นประเด็นที่ต้องขับเคลื่อนกันต่อด้วยเหมือนกันจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ได้มีการวางยุทธศาสตร์ไปแล้วใช่ไหมฮะ
รูปธรรมเราเตรียมมาแล้วครับ รูปธรรมเราเตรียมมาแล้วแต่ว่า
อืม
เราจะประกาศก่อนหรือหลัง
อืม
ผลโหวตเนี่ยตอนนี้กำลังกำลังประเมินอยู่นะครับอันนี้ก็ขอให้ได้ติดตามการ
อืม อืม
ประกาศหรือแถลงอย่างเป็นทางการจากจากประชาธิปไตยใหม่นะครับเพราะว่า
อืม ครับหมายถึงว่าจะประกาศก่อนที่จะมีการทำประชามติใช่ไหมครับว่าถ้าหากร่างรัฐธรรมนูญผ่านจะเป็นอย่างไรและถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ
ครับผมอันนี้ก็ก็
ครับ
อาจจะก่อนหรือหลังตอนนี้กำลังประเมินอยู่แต่ว่ารูปธรรมเนี่ยเราเราเรามีเรามีไว้แล้วเราทำไว้แล้วครับ
อือฮึ อืมอืม ครับครับ
ครับผมซึ่งซึ่งก็คง
ใน
ถ้าถ้าแอบ แอบพูดหน่อยนึงก็คือว่า
<chuckles>
คือเราเป็นประชาชนใช่ไหมครับในประเทศนี้เราเป็นคนรุ่นใหม่ในประเทศนี้ที่
อือฮึ อืมใช่ครับ
จริงแล้วความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ย บางเรื่องเนี่ยนะครับหรือสาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากผู้ใหญ่ ซึ่ง เป็นคนแบบรุ่นปู่เราอะครับนะฮะอาจารย์มีชัยเนี่ยแก่ๆกว่าผมประมาณหกสิบปีครับพี่จอมใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ อือฮึ <chuckles>
แล้วเราต้องมา มาแบกรับหรือมาเถียงนะ ขัดแย้งที่คนรุ่นพ่อรุ่นปู่เราสร้างมาเนี่ยเราต้องมาแบกรับต้องมามีคดีความเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ค่อยเป็นธรรมสำหรับสำหรับคนรุ่นผมครับ
อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นนอกจากนอกจากเป็นแบบนี้ฮะนอกจากจะต้อง
อือฮึ
สู้ในทุกสนามนะครับสู้ในทุกดอกนะครับเราเราคง
อือฮึ อือฮึ
เราชีวิตเราเนี่ยวิถีชีวิตเรามันเป็นแบบนี้เราคงไม่หยุดหยุดสู้แบบกลับไปนั่งเฉยๆแน่นอนนะครับแต่ว่า
อือฮึ อืม ครับ
ถามว่าจะสู้ยังไงนะครับ
อืม
แน่นอนละนะครับถ้ารัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยนะครับมันสู้แบบหนึ่งนะแต่ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ยมันสามารถที่จะสู้อีกแบบหนึ่งได้นะครับ
อืม อืม ครับก็คงต้อง ติดตามกันดูนะฮะสถานการณ์ทางการเมืองไทยยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องติดตามแล้วก็วิเคราะห์กันไปจะเรียกว่าเป็นวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีก็ได้นะจนกว่าจะ
ครับ
มี ทิศทางที่จะคลี่คลายไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยขอขอบพระคุณคุณปกรณ์อารีกุลมากนะครับน้องแมนครับขอบคุณครับที่ร่วมรายการขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับจอมเช่นกันครับ
ครับขอบคุณครับครับ น้องแมนนะครับ ปกรณ์อารีกุลนะฮะเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่นะครับวิเคราะห์การเมืองช่วงนี้ได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดเห็นของความรู้สึกหรือความคิดเห็นของประชาชนคนไทยในภาคใต้ต่อท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์หรือต่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับที่ออกมาไม่รับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ